อาหารที่มนุษย์โลกบริโภค อาหารที่ตัวเองบริโภค อาหารที่ตัวเองกินเนี่ย ไม่มาจาก พืชผล ชนิดเดียวครับ มันมาจากพืชผลผักผลไม้เนื้อ ที่เกิดจากบนพื้นแผ่นดินไทย บนพื้นที่ตัวเองอยู่ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่ท่านจะเปลี่ยนวิถีชีวิตมาผลิตอาหารตัวเองกิน มาผลิตมากำหนดชีวิตตัวเองในรูปแบบของผลิตอาหาร การสร้างอาหารมันเป็นการสร้างสุขภาพให้กับตัวเองครับ เครือข่ายของกลุ่มเราเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า เครือข่าย นะครับ แต่ละเครือข่ายเนี่ยก็จะผลิตแปรรูปพืชผลทางเกษตร แปรรูปเรื่องของวัตถุดิบในพื้นที่เนี่ยต่างกัน เพราะความถนัดแต่ละคนต่างกัน ปัจจัยการผลิตต่างกัน นะครับ ที่เดินไปได้ที่ยึดหลักแน่นๆนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพระขม้าทอมือ อยู่ที่ตำบลนาสวน ที่เราบอกว่าทำไมเขาถึง มั่นคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่ทำงานแล้วไม่ทำ ชนิดเดียวเนี่ย ทำหลายๆชนิดแล้ว ดูกำลังที่ตัวเองทำเนี่ย ผมว่ากลุ่มนั้นสามารถจะเดินไปได้ กลุ่มนั้นยึดเรื่องของวัฒนธรรมตัวเอง ผมว่ามันอาจจะเป็นกุศลก็ได้นะครับ แรงบันดาลใจของปู่ย่าตายายและวัฒนธรรมเนี่ยช่วย อานิสงส์อวยพรให้ครับ เขามีหลากหลายผักขาวม้าทอมือกระเป๋าย่ามนะครับ เรื่องของปลา เพราะเขาใช้วิถีชีวิตอยู่ขอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ถามว่าเขาไปหาปลามากินเนี่ย ส่วนหนึ่งในฤดูบางฤดูเนี่ยนะครับ มันจะมีปลาชุกชุมมาก นั่นวิถีชีวิตที่เราคิดว่าเฮ้ย เขามีแนวทางคิดของตัวเองว่า ยามที่ปลาเยอะเนี่ย เขากินไม่ทันเนี่ย แล้วช่วงที่ปลาน้อยๆแรงๆเขาจะทำอย่างไร จะมีปลากิน เขาก็ไปหาปลามา ช่วงฤดูปลาถึงฤดูฤดูปลาเยอะเนี่ย ไปหาปลามา หาปลาง่าย ก็มาแปรรูปเก็บไว้กิน กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ตำบลเขาโจด
ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนของพี่พัฒพงศ์นี่เครือข่ายมากมายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะถึงข้างหน้านี้แล้วนะครับพี่พัฒพงศ์ที่ไหนนะครับ
อันนี้ครับนี่เดี๋ยวเราลองมองถึงแปลงบ้านเครือข่ายของเราครับ ที่มุกดาตำบลเขาโจดครับ
อืมนี่นะครับ
ตรงนี้นะครับ ถึงแล้วครับ
อ๋อ
อ้าวสวัสดี สวัสดีครับพี่สวัสดี สบายดี
สบายดี พาใครมา
โอ้ทีพาทีมงานของธกสมานี่
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
า ครับ
กลุ่ม
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนนะครับ
ที่ร่วมทีมกับทางอาพงทางพัดพง
อ๋อเป็นเครือข่ายของ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับของพี่พัฒพงศ์นะครับ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรรมยั่งยืนเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับเชิญแนะนำหน่อยครับอยาก
ตอน
ดู
อยาก
นี้เป็นกล้วยไข่มาเล
ดู
อืม
กล้วยไข่มาเลมันจะลูกค้ากินดิบอ่ะ
ครับ
กินสุกเขาจะติว่ามันเปรี้ยว
ครับ
พี่ก็จะเอามาพัฒนาเป็นกล้วยฉาบกล้วยปรุงรสเป็นมะขามเปรี้ยวมะขามยักษ์
มะขามยักษ์
ครับ
ที่ชุมชนจะปลูกกันเยอะแล้วเราก็คิดว่าราคาการซื้อของพ่อค้าทั่วไปเนี่ย
อืม ครับ
ห้าบาทบ้างสามบาทบ้างสองบาทบ้างพี่ก็เลยใช้กลุ่มเนี่ยทำโดยการรับซื้อผลผลิตของสมาชิกที่ปลูกมะขามยักษ์
อ่ะ
กิโลตายตัวเลยคือทุกๆปีเราจะซื้อที่แปดบาททุกครั้ง
ครับ โอ้
ไม่มีขึ้นไม่มีลง
ส่ง
เอามาให้เราเรารับซื้อ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ให้สมาชิก มาช่วยกันผลิตเป็นมะขามสามรส
ต่อไปมีอะไรต่อครับพี่
มีอันนี้ค่ะเป็นกล้วยผง
อะไรอ่ะ ฮะ
เป็นกล้วยผง
กล้วย
กล้วยดิบ
กล้วยผง
นี่จะสร้างมูลค่าตั้งแต่สุกไปยันดิบเลยพี่
ผงกล้วย ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ดิบยันสุก
อ้าว
อ๋อ
พี่จะบอกว่ากล้วยดิบมันเกิดจากกล้วยที่โดนลมพัดแล้วมันหักคอมันยังไม่มีน้ำตาลแต่มันเป็นสมุนไพรรักษาแผลในลำไส้ได้พี่ก็เลยเอามาปอกเปลือกแล้วก็ตากแห้งตากแห้งแล้วบด
อื ม อืม อืม
อืม
เป็นผงการนอนตอนคืนมันจะแสบๆท้องอ่ะให้ชงตัวเนี้ยกินก่อนนอน
ครับ
ชงละลายเหมือนกาแฟได้เลย
ช้อนเดียวค่ะละลายกับน้ำร้อนเราก็
อืม
อืม
จะละลาย
กิน
คุณสมบัติของคือกล้วยฝาด
ใช่กล้วยรสฝาดของกล้วยอ่ะยางในในกล้วยดิบอ่ะมันจะช่วยรักษาแผลแล้วก็
ยางในกล้วย ครับ
เคลือบ
เคลือบแผลในกระเพาะ
อืม
อ๋อ
แล้วนี่ล่ะพี่เนี่ย
อันนี้เป็น
อันนั้นอีกตัวหนึ่ง
ขมิ้นขาว
อันนี้เป็นขมิ้นแหละ
ขมิ้นขาว
ครับ
ที่เวลา จะปลูกที่นี่นะจะปลูกกันทุกครัวเรือนกินหัวสดแต่กินไม่หมดสักทีขายก็ไม่ค่อยได้ราคาก็เลยพัฒนามาเป็นขมิ้นขาวดองลักษณะรสชาติก็จะเหมือนกับขิง
ครับ อืม
โอ้
แต่ว่า
ก็
มันจะไม่เผ็ดเหมือนขิงนะก็คือความเป็นขมิ้นขาวทั้งหมดอะอยู่
ครับ
ครับ
ในนี้แต่น้ำดองก็
ครับ
อืม
คือลักษณะของดองขิง
คือวัตวัตถุดิบก็จากสมาชิกเครือข่ายเรา
โอ้
ใช่ในชุมชนเนี่
ในของในชุมชนเรา
นี่
ยส่วนนี้
อ๋อ
คนปลูกสมาชิก
สร้างสร้าง
แล้วก็
ปลูก
สร้างมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นมูลค่าเพิ่มที่ช่วยเรื่องสุขภาพเพราะว่าในนี้ไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่ได้ไม่มีสารเคมีใดๆเพราะว่าเป็นออร์แกนิกทั้งหมดค่ะ
ใช่ ตอนนี้เราขออย.
ขมิ้นขาวดองคุณสมบัติมันเป็นยังไงมั่งครับ
อันนี้ช่วยขับลมในท้องแล้วก็มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ได้ในนี้มันจะช่วยบำรุงแกนสมองแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำไส้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ช่วยย่อย
ผ่านอาหารและยา
อันนี้กำลังขอ
กำลังขอแล้วอ่าโอเคครับ
ค่ะ
ก็ผ่านแน่นอน
อัน ค่ะอันนี้คือโภชนาการทั้งหมดตรงนี้ก็ทางกระทรวงวิทย์เอาไป
แน่นอน คิดว่าผ่าน
ตรวจสอบคุณภาพแล้วคือ
อ๋อ ชุอยู่ช่วงระหว่างการตรวจสอบคุณภาพ
อันนี้ได้แล้วเหลือแต่ว่าไปขอเรื่องของเลขอย.เพราะว่ากระทรวงวิทย์ให้
อ๋อได้แล้ว โอ้ ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วมีการตรวจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมมีอะไรอีกบ้างครับ
นี่ก็เป็นของ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
วัฒ วัฒนธรรม
ใช่
เป็นย่ามที่ย้อมสีธรรมชาติ ตอนนี้เราที่กลุ่มเราจะรณรงค์ในเรื่องของ
ของชุมชน
ลายแปลกมาก
อันนี้เป็นลายพื้นบ้านนี่ สมาชิกเป็นคนทำค่ะ
ลายตัว S
ขอภาษาพื้นถิ่นเลยครับ
เออนึกลายกันเนี่ย
อันนี้เป็นลายตัว S ค่ะ
อ้อ อ่า ลายตัว S ครับ
อันนี้เป็นย้อมสีธรรมชาติ
ทอ
ไม้ไม้ใช้ใช้ไม้ใช้
แล้วก็
ใช้ทอมือ
สีไม้อะไรครับอันนี้
อันนี้ตอนนี้นะ
ทอมือ
ครับ
เรายังซื้อจากที่เชียงใหม่มาเพื่อทำ
อืม อืมฮึ
ทำให้เห็นผลงานแล้วตอนนี้ก็มีสมาชิกในชุมชนเนี่ย
ครับ
ไปเรียนการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาทำสีที่จะย้อมผ้า
อืมอืมอืม
ย้อมเส้นได้
อืม
ซึ่งอนาคตที่เราวางแผนกันไว้ เราจะปลูกฝ้าย แล้วก็จะย้อมสีเองทำเส้นได้กันเอง แล้วก็จะทำพวกนี้ขายในกลุ่ม
มาทอ ครบวงจร
อืม กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มเรื่องของน้ำพริกแกงบ้านสองพี่น้อง น้ำพริกแกงตัวนี้ก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองเช่นเดิมนะครับอาชีพเดิมเขาปลูกพริกเขาก็บอกคุยกับเราว่า ของการปลูกพริกเนี่ย เขาปลูกแล้วเพื่อขาย แต่เขาจะทำยังไงเพื่อจะให้พริกที่ขายโลสี่สิบบาทห้าสิบบาทมาเพิ่มมูลค่าได้ ผมก็บอกว่าทุกคนทุกครอบครัวเนี่ยมีการ กินแกงแกงเผ็ดแกงส้ม ทุกแกงมันต้องใช้น้ำพริกแกง ถามว่าคุณปลูกพริกที่เดียวในพื้นที่เดียว พื้นที่นั้นสามารถปลูกข่าตะไคร้ได้ไหมแล้วเอาทุกสิ่งที่ที่เราทำเองเนี่ยมารวมกัน มาเป็นสิ่งสิ่งเดียวก็คือพริกน้ำพริก เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ตอนเริ่ม ไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่เพราะวิถีชีวิตเขายังไม่ค่อยกล้าเปลี่ยน แต่พอมาได้ได้คุยได้ฟังกันกับกลุ่มเราเนี่ย เขาทดลองเปลี่ยน เปลี่ยนจากปลูกพริกอย่างเดียว มาปลูกข่ามาปลูกตะไคร้ นะครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูกในพื้นที่จากการปลูกพริกเดียวมารวมกันอยู่ใน ในครกเดียวกันเนี่ยกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ ตอนนี้นะครับจากที่เขาผลิตพริกขายอย่างเดียว ขับกลายมาเป็นผลิต น้ำพริกแกงขาย ตลาดถามว่า ให้กับกลุ่ม ศูนย์มาบริหารจัดการเรื่องของตลาดตัวหนึ่ง ตอนนี้กลุ่มนี้สามารถเดินได้เองนะครับ รายได้เดือน หมื่นกว่าบาท ก็อยู่ได้แล้ว นะครับ กลุ่มที่สี่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของผลิต แชมพูสมุนไพร นะครับก็อยู่ที่ตำบลแม่กระบุง อำเภอศรีวัฒน์นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของท้องถิ่นอีกเหมือนกัน ท้องถิ่นนั้นก็จะมีเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของสมุนไพรเยอะ เขาก็บอกว่าเวลาสมุนไพรพืชผลสมุนไพรออกเนี่ยนะครับราคาก็ตกต่ำมาก พอราคาตกต่ำตลาดไม่ดีถามว่าจะทำอย่างไรจะเพิ่มมูลค่าสมุนไพรตัวนี้ ให้ได้มากที่สุด ถ้าไม่ขายผลผลิตออกไม่ขายถามว่ายังไงเสีย จะทำยังไงจะเพิ่มมูลค่าสมุนไพรนั้น ให้มันมีอายุได้นานแล้วมูลค่ามากขึ้น กลุ่มนี้ก็เลยมาคิดทำเรื่องของแชมพูสมุนไพร ส่วนหนึ่งขายสด ขายสดก็หมายถึงว่าผลิตให้ได้คุณภาพที่เขาเรียกว่าเกรด เอ ขายสด แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถขายสดได้ ก็มาทำแทนที่จะขายโลห้าบาทสิบบาท ก็มาแปรรูปเป็นแชมพูนะครับ เป็นสบู่ เพิ่มมูลค่าขึ้นหลักร้อยต่อหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เล่ามาให้ฟังทุกกลุ่มนี้นะครับ คือกูทุกกลุ่มเนี่ยมีความมานะ มีความคิด เป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง ยึดหลักปัจจัยของตัวเองที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ย เอามาเพิ่มมูลค่า เอามาเป็นต้นทุนที่ตัวเองมีอยู่ ทำให้ชีวิตวิถีชีวิตชุมชนกลุ่มกลุ่มนั้นที่อยู่ในพื้นที่นั้น อยู่ได้อย่างมั่นคงครับ ครับ กลุ่มที่ห้าก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเหนือเขื่อน กลุ่มนี้สร้าง ให้คน เข้มแข็งแล้วยั่งยืน เพราะอะไรไหมครับ เพราะเรารู้ว่า คนที่จะมีความรู้และยั่งยืนได้เนี่ย เดี๋ยวนี้สอนคนโตสอนยาก เราเน้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสอนยุวะครับ ประเทศชาติที่จะเจริญได้ บุคลากรต้องเก่ง การที่จะสอนคนอายุมากเชื่อฟังยาก ทีนี้ก็ต้องปลูกฝังจากเด็ก ให้เด็กรู้ เรื่องของการดำรงชีวิตตัวเองอยู่ได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ห้านี้ก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของการพัฒนาอาชีพ อาหารของตัวเองให้ปลอดภัย นะครับ การพัฒนาคนให้มีความรู้สร้างอนาคตของชาติ กลุ่มที่ห้าครับ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ผลิตหน่อไม้สแน็ค หน่อไม้สแน็คเขาก็มองเรื่องของคุณค่าของหน่อไม้ ชาวบ้านตัดมาต้มขายหน่อ มูลค่านิดเดียว ก็มาคิดเรื่องของการแปรรูปพัฒนาหน่อไม้ให้มาเป็นหน่อไม้สแน็ค ส่วนที่สองก็คือหน่อไม้ หน่อไม้แทนที่จะต้มแล้วขายก็มาทำเป็นหน่อไม้ดองซอส ตัวที่สามก็จะเป็นเรื่องของนมอัดเม็ด หน่อไม้ไซเบอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มเด็กที่ชอบกินพวกหน่อเม็ด ผลิตภัณฑ์ที่สี่ก็คือ ชาตะไคร้ใบเตยนะครับ ก็โรงเรียนก็มองว่าเรื่องของตะไคร้เนี่ยแทนที่จะไปต้มไปแกงอย่างเดียว ก็สามารถมาเพิ่มเป็นชาได้ เพราะว่า สิ่งพวกนี้มันเป็นสมุนไพรนะครับ กินเพื่อรักษาสุขภาพกินเพื่ออ ใช้ระบบของสมุนไพรมารักษาสุขภาพ นะครับก็ผลิตเรื่องของชาตะไคร้ใบเตย มาอีกหนึ่งชนิดนะครับ ชนิดที่ห้า ก็คือเรื่องของชาผักหวาน ชาผักหวานเนี่ยนะครับปกติชาวบ้านก็จะไปเก็บผักหวานในพื้นที่ในป่าที่มีโดยธรรมชาติ ส่วนหนึ่งก็เก็บแล้วขายยอดสด เพื่อจะให้ผู้บริโภคคือไปกินสด แต่จะทำอย่างไร ทางกลุ่มนี้จะคิดว่าจะทำอย่างไรที่ให้ ผักหวานเนี่ย มันมีมูลค่ามากขึ้น ตอนที่ผลผลิตมันออกเยอะๆในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับ บางครั้งราคามันตก แต่จะทำอะไรให้มันคงอยู่ได้นาน ก็เลยมาคิดเรื่องของเก็บใบผักหวานเนี่ยนะครับมาผลิตเป็นชา แล้วก็ทำเรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับแล้วก็บรรจุชาเข้าไปใน ใน ในโครงการของกลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ สามารถมีผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับชุมชนให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ถึงห้าผลิตภัณฑ์ ครับ
โรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์เป็น ส่วนหนึ่งของตำบลหนองเป็ดที่ดูแลการจัดการศึกษากับลูกหลาน ในชาวตำบลหนองเป็ด และที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณธกสเป็นอย่างสูงที่ ได้มาจัดตั้งโรงเรียนธนาคารไว้ให้เด็กได้เรียนรู้ เรื่องระบบการจัดบริหารจัดการธนาคารที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นมาโรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ก็ได้ขับเคลื่อนกระบวนการ ที่ไปผูกพันกับศาสตร์พระราชาอยู่ตัวหนึ่งก็คือระบบสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ในระบบสหกรณ์นักเรียนก็จะประกอบด้วยเรื่องของการออมทรัพย์ร้านค้าสวัสดิการและก็การผลิต หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนกิจกรรมในโรงเรียนก็คือการผลิตในโรงเรียนของเรานั้นมีการผลิต ทางการเกษตรหลายตัว ถ้าพูดเป็นกลุ่มงานก็จะประกอบด้วยสี่ สี่เรื่องใหญ่เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเกษตรเรื่องที่สองประมงเรื่องที่สามปศุสัตว์เรื่องที่สี่สิ่งแวดล้อม ในสี่ตัวเนี้ยนักเรียนได้ ขับเคลื่อนด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองอย่างจริงจัง นะฮะโดยมีคุณครูเนี่ยเป็นที่ปรึกษากิจกรรมหลักๆที่เราทำอยู่ได้แก่เลี้ยงปลาเพาะเห็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก และมีเพิ่มขึ้นมาก็คือปลูกองุ่นเป็นเรื่องใหม่กับเรื่องปลูกกาแฟ นะครับ ในระบบสหกรณ์นักเรียนเข้ามาจับปุ๊บพอการผลิตเนี่ยเมื่อเด็กผลิตได้ก็จะเอาผลผลิตไปขายให้กับสหกรณ์ร้านค้า เด็กก็เอาเงินที่ได้จากการขายที่ผลผลิตของตัวเองไปฝากไว้ที่โรงเรียนธนาคาร ที่ร้านค้าก็จะส่งต่อไปยังโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งจะเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนได้บริโภค ส่วนหนึ่งที่เราได้ความสำเร็จเหล่านี้ก็มาจากศูนย์การเรียนรู้ของธกสที่อยู่ที่บ้านคุณพัฒพงษ์มงคลกาญจนคุณซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อโรงเรียนเช่นเดียวกันคือเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นทั้งวิทยากรในการสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนให้กับลูกหลานของชาวตำบลหนองเป็ดเพราะฉะนั้นในระบบรูปแบบของโรงเรียนธนาคารไอ้ของโรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์นั้นต้องนำเรียนว่า หนึ่งเราทำงานเป็นเชิงระบบคำว่าเชิงระบบ ในกระบวนการผลิตของเรานั้นมีรายละเอียดลึกๆอีกหลายรายการนะว่ามันเป็นระบบยังไงยกตัวอย่างง่ายๆว่าหนึ่งเด็กเก็บขยะใบไม้ในโรงเรียนเนี่ย ต้องเอาไปขายนะครับใบไม้ก็มีค่าเอาไปขายเงินที่ได้ก็ไปฝากธนาคารเอาไปขายใครครับขายผู้ผลิตปุ๋ยก็มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มรับผลิตปุ๋ย เมื่อผลิตปุ๋ยได้แล้วกลุ่มปลูกผักก็จะมาซื้อปุ๋ยจาก จากแหล่งผลิตปุ๋ยไปปลูกผักไปเพาะผักเก็บผักขายได้เอาไปขายกับร้านค้าร้านค้าขายต่อไปยังผู้บริโภคก็คือโครงการอาหารกลางวันแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ขายจะกลับไปสู่ ที่ระบบโรงเรียนธนาคารนะเพราะฉะนั้นศูนย์การเรียนรู้ของธกสตรงนี้เป็นแหล่งหนึ่งที่เด็กได้ไปเรียนรู้ด้วย นะ ในการขับเคลื่อนของชุมชนเราเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปเรียนรู้โดยเฉพาะคุณครูจะพาเด็กๆไปเป็นจ็อบจ็อบที่มีกิจกรรมดีๆเข้ามาตรงนี้ก็จะส่งคุณครูและนักเรียนเหล่านี้เข้าไปเรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติจริงนะต้องขอขอบคุณไว้เป็นเบื้องต้นครับ
เราได้มีการส่งผักนะครับผักที่เราส่งนี่ก็จะเป็นผักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของโรงเรียนที่เข้าโครงการยุวชีววิถีเกษตรอินทรีย์เพื่ออาหารกลางวันพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็ส่วนผักที่เราส่งวันนี้ก็จะมีเรื่องของกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับสองก็จะเป็นผัก watercress ที่โรงเรียนกลุ่มโรงเรียนที่อยู่ในโครงการนะครับผลิตผักเพื่อเป็นอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนะครับ แล้วที่มารับผลผลิตจากเราเนี่ยก็จะเป็นบริษัท Natural Premium Food นะครับก็บริษัทนี้ก็จะเป็นบริษัทที่รับส่งผักผลไม้ในเรื่องของผักผลไม้อินทรีย์ที่มีรับรอง Organic Thailand นะครับ ถ้าแปลงไหนที่ไม่มีรับรอง Organic Thailand นะครับเขาก็เขาก็จะไม่รับนะครับแหล่งที่ส่งก็จะส่งห้างนะครับตลาดห้างแล้วก็ตลาดเกษตรอินทรีย์นะครับในที่กรุงเทพส่วนหนึ่งก็ถ้าเป็นผลไม้ที่มีปริมาณเยอะเพราะว่าเรื่องของเกษตรผสมผสานมีความหลากหลายของ ผลผลิตนะครับส่วนหนึ่งก็จะส่งออกส่งออกตอนนี้บริษัท Natural Premium เนี่ยนะครับก็จะส่งอยู่ที่โซนเอเชียก่อนนะครับโซนเอเชียก่อนบริษัทนี้ก็เราเนี่ยมีมีมีสองระบบนะครับส่วนศูนย์เนี่ยก็จะมีตลาดสองสองที่นะครับก็จะมีส่วนหนึ่งโซนโซนยุโรปนะครับโซนออกไปนอกยุโรปไม่ใช่โซนเอเชียนะครับแต่ว่าในเอเชียเนี่ยก็จะคือคือผลผลิตที่เราส่งเนี่ยนะครับ ปริมาณที่เราส่งเนี่ยอ่ามันมัน มันไม่เข้มงวดเท่าไหร่นะครับพอไม่เข้มงวดเท่าไหร่เนี่ยบริษัทนี้ก็เอาเขาทำตลาดของโซนเอเชียก่อนเดี๋ยวถ้าได้โซนยุโรปก็คือทางเยอรมันทางทางโน้นนั่นนะครับก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับราคาก็จะอัพขึ้นไปให้กับเกษตรกรให้กับสมาชิกเครือข่ายได้อีก